สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีว่าดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้พูดถึงชาวธาตุน้ำครับราศีกรกฎราศีพิจิกและก็ราศีมีนหากคิดจะกลับไปคบกับคนเก่าเขายังเป็นคนที่ใช่สำหรับดวงชะตาของชาวธาตุน้ำหรือเปล่าเรามาฟังคำนายกันได้ครับผมจะไปนวด3ใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายกันได้ครับว่าดวงชะตาของคุณกับเรื่องของคนเก่าและคนในความสัมพันธ์เดิมนี้หากคุณนะครับกับเขาเนี่ยคิดจะกลับไปคบกันกับเรื่องของความรักเองแล้วเนี่ยเขายังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณอยู่หรือเปล่ามาดูคำทำนายในใบแรกกันได้ครับผมตอบเลยว่าในใบแรกนี้เองเนี่ยชัดเจนมากว่าดวงชะตาของคุณและเขาเนี่ยเป็นความสมหวังที่ก่อเกิดซึ่งกันและกันในอดีตเนี่ยการเลิกลาการจบลงภาวะความสัมพันธ์ที่ขาดแล้วก็จบลงนี้อาจจะเป็นผลทางใจที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณทุกข์ทางใจนะครับหรือว่าเก็บความรู้สึกนี้เนี่ยมาโดยตลอดเกิดขึ้นกับเรื่องของความหนักใจแต่ในกรณีเดียวกันเนี่ยมันปลดล็อกแล้วนะเวลานี้แปลว่าดวงของเจ้าชะตาเองนะครับคือชาวธาตุน้ำกับแฟนเก่าและคนรักเก่าเขาก็คิดเหมือนกันกับคุณนะครับเก็บเรื่องในอดีตให้มันทิ้งและลอยน้ำไปแล้วตอนนี้พร้อมจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะครับความสัมพันธ์นี้นะครับยังเป็นยังไงต่อบ้างสำหรับความสัมพันธ์ผมตอบเลยว่าเป็นความรักที่ดีครับความรักจะก่อเกิดอีกครั้งคุณเกิดมาเพื่อเจอกันเกิดมาเพื่อเป็นคู่กันเกิดมาเพื่อได้กลับมาคบกันกรณีเลิกลาจากลาจบลงนะครับหรือยุติความสัมพันธ์กันไปกับเรื่องของคนเก่าชาวธาตุน้ำเองกับเรื่องของแฟนเก่าจะได้กลับมาคบกันนะครับพรจากฟ้าสิ่งที่ขอเอาไว้นะครับหรือว่าการอยากได้การกลับมานะครับรวมถึงการกลับมาเห็นใจกันการกลับมาเปิดโอกาสซึ่งกันและกันผมตอบว่าคุณจะได้รับพรวิเศษกับเรื่องของความรักเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่เป็นการกลับมาครับแล้วมาสรุปเองนะครับชัดเจนมากว่าเจ้าชะตาเองเนี่ยกับเรื่องของแฟนเก่าและคนรักเก่าเนี่ยหากยังไม่ได้แต่งงานกันในรอบนี้นะครับผมตอบเลยว่าคุณจะมีดวงในการแต่งงานเกิดขึ้นสำหรับการกลับมาคบกันในครั้งนี้หากเป็นคนคุยกันก็จะได้พัฒนาเป็นแฟนและเป็นความรักในระยะยาวหากเป็นคนที่เป็นความรักกันอยู่แล้วก็จะมีโอกาสสร้างบุตรสร้างครอบครัวซื้อบ้านร่วมกันมีทรัพย์ชิ้นใหญ่ร่วมกันกับความสัมพันธ์นี้ผมตอบเลยว่าโชคชะตาของคุณลิขิตให้คุณทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันสำหรับชาวธาตุน้ำครับถือว่าประสบความสำเร็จกับเรื่องของความรักนะครับแล้วก็การมองทิศทางกับเรื่องของความสัมพันธ์ในระยะยาวเนี่ยถือว่าเห็นผลดีนะครับพรจากฟ้าสิ่งที่ขอร้องนะครับรวมถึงสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะครับหรือว่าสิ่งที่คุณตั้งใจหวังไว้เนี่ยประสบความสำเร็จกับเรื่องของความรักนะครับความรักคือบันไดแห่งความสำเร็จอะไรที่ค้างค้างคาคาคาราคาซังหนักใจอยู่จะถูกการปลดล็อกทั้งหมดเพราะเขาคนนี้จะกลับมาแก้ไขในจุดที่บกพร่องทั้งหมดเลยทีเดียวครับ